อยากสำเร็จอย่างยั่งยืน คุณต้องทำสิ่งนี้ วันนี้ไม่ว่าคุณจะมีทุนหรือไม่มีทุนก็ตาม คุณเป็นเจ้าของแบรนด์ เป็นเจ้าของธุรกิจ ถ้าคุณไม่ทำสองสิ่งนี้ มันจะทำให้อนาคตของคุณธุรกิจของคุณ มันจะตายไปจากโลกนี้ หรือทำให้ธุรกิจคุณสร้างรายได้ให้กับคุณน้อยลง 1. Branding 2. Marketing วันนี้การทำ branding มันจะทำให้คนรู้จักคุณจำคุณได้จำชื่อคุณได้ ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ทำธุรกิจแล้วไม่ได้สร้าง branding ไม่ได้สร้างภาพการจดจำให้กับธุรกิจของคุณ ให้กับตัวคุณ ให้คนจำคุณได้ เมื่อมีคนเข้ามาทำธุรกิจเหมือนกับคุณ เข้ามาขายสินค้าเหมือนกับคุณ มันจะทำให้เขาจำคุณไม่ได้ เขาจะไปเลือกซื้อสินค้านั้นกับคนที่มี branding คนที่เขารู้จัก คนที่ออกมาทำให้เขาเชื่อว่าคุณเก่งคุณเชี่ยวชาญในเรื่องนั้น วันนี้ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จแบบยั่งยืน คุณต้องออกมาสร้าง branding ให้กับสินค้าคุณ ให้กับธุรกิจคุณ ออกมาสร้าง Personal Brand ให้กับตัวคุณ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่เติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต 2. Marketing วันนี้คุณต้องทำการตลาดให้เข้าถึงผู้คนเยอะๆ วันนี้คุณต้องมีช่องของคุณเอง มีสื่อของคุณเอง ถ้าวันนี้คุณไม่มีสื่อไม่มีช่องของคุณเอง คุณจะเติบโตได้ช้า คุณจะแพ้คนที่เป็นเจ้าของสื่อ คนที่เป็นเจ้าของช่องของเขาเอง เพราะการที่คุณมีช่องมีสื่อเป็นของคุณเอง มันจะทำให้คุณได้ประชาสัมพันธ์กับลูกค้าของคุณโดยตรง ได้โปรโมทสินค้าของคุณโดยตรง โปรโมทแบรนด์ของคุณโดยตรง คุณจึงต้องมีช่องของคุณเพื่อใช้ในการสื่อสารกับลูกค้า ด้วยการออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับธุรกิจที่คุณทำเกี่ยวกับแบรนด์ของคุณ เกี่ยวกับสินค้าของคุณว่ามันสร้างประโยชน์หรือช่วยแก้ปัญหาอะไรให้กับคนที่เข้ามาใช้บริการของคุณ หรือสร้างประสบการณ์อะไรให้กับเขาที่ทำให้เขารู้สึกดีมีความสุข มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่เติบโตอย่างยั่งยืน และการทำการตลาดที่ดีที่สุดในยุคนี้ ถ้าคุณเป็นเจ้าของแบรนด์เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือเป็นหนึ่งคนที่เริ่มต้นอยากจะสร้างธุรกิจเป็นของตัวเอง คุณต้องเอาหน้าของคุณมาออกสื่อมาออกช่องของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปสั้น การทำวิดีโอ การไลฟ์สด ให้เขาเห็นคุณทุกวันทุกวัน เมื่อเขาเห็นคุณทุกวันทุกวัน มันจะทำให้เขาจดจำคุณได้ รู้จักชื่อคุณจำแบรนด์คุณได้จำสินค้าคุณได้ เมื่อเขาตัดสินใจจะซื้อสินค้า หรือใช้บริการ เขาจะนึกถึงชื่อคุณเป็นคนแรก นึกถึงคุณเป็นคนแรก มันจึงทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สร้างธุรกิจแล้วเติบโตอย่างยั่งยืน วันนี้ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่ต้องการเริ่มต้นทำธุรกิจ ให้เอาสองสิ่งนี้ไปทำมันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนและเปลี่ยนชีวิตคุณได้ อยากได้ความรู้ดีๆ แบบนี้กด Follow กดติดตามครูไก่โต้งไว้นะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ครูไก่โต้งเอามาให้